ตัวใหญ่เนื้อหวานดีขนาด อืม เอา ขออีกสองนาที กราบสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากนะครับที่ใส่ซื่อลูกพระเจ้าตากหลายคนอาจจะสงสัยว่ายังใส่ซื่อนี่ผมเป็นทหารม้านะครับทหารม้าเขานับถือพระเจ้าตากเป็นพระบิดาแห่งทหารม้าก็เลยเลยใส่ซื่อว่าลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับมาหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะฟ้าวเนี้ยนะครับว่าฝนตกฟ้าห้องบึมบอมบึมบอมแล้วย่านกินมาแล้วนะอาชีวะฟ้าวเนี่ย มาครับต้มเป็ดปลาไหลครับ ใส่ใบมะขามอ่อน เสียบเป็นหยัง ที่มันไข่ปลาไหลเนี่ยครับ <laughs> มันคือหมักเงก หมักเงกก็คือหมักกอก อืม ว้าว อืม ฮ้อน อืม อืม ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ใส่มะกอก จานผสม จานผสมเลยใส่มะกอกความ สมดีเป็นยัง อืม ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยว ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน เนื้อตรงท้องมันสุดยอดกันครับ นี่กินกระดูกเพิ่มแคลเซียมครับร่างกายจะได้แข็งแรง อืม กรอบ แซ่บ แต่ว่าต้องทำเวลาเนี่ยเดี๋ยวฝนตก ว้าว ใส่แล้วใส่มันจะใส่อะ อุ้ย ฮ้อน อุ้ย อืม อืม เนื้อตรงท้องมันนี่สุดยอดกันครับมันดิ เอานะถ้าฝนตกท้ายบ่จบ ก็อย่าว่ากันนะครับนะ เดี๋ยวเท่าไรเอาท่าน อืม ว้า มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว ใส่มันของแซ่บ อืม ปลาไหลตัวหนึ่งได้ทิ้งแต่หัวใช่ไหม หัวกระดูกมันแข็งครับ กินบ่ได้ อืม อืม ตัวใหญ่เนื้อหวานดีขนาด อืม อืม ฮ้อน <laughs> คนแห่งฝ่าวแห่งฮ้อนเนาะ อืม เหลือแต่หัวมัน วิธีกินกระดูกก็ง่ายๆครับ เคี่ยวให้มันละเอียดก่อนค่อยค่อยอื่น แล้วที่บ่ปัก ท้องปากปาก โอ้ อันดับแรก กินใส่มันก่อนอุ้ย แซ่บสุดก็มันใส่มานี่แหละครับ อ่า เลิกงานค่ำแน่มื้อนี้ ก็เลยได้กินข้าวค่ำ อืม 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 อ่า อ่า เนื้อหวานดีขนาดเลยครับหรือว่าย้อนใส่หมะกอกบุนะ ว่าเนื้อปลาไหลมันหวานดีอะ ผมซื้อมาสองกิโล ก็ ไว้ตำแจ่ว ใส่ต้มปลาก็แซ่บตำแจ่วก็แซ่บ โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เอาเอา ขออีกสองนาที อืม ผักเผือกก็บ่ได้หาได้มื้อนี้ฟ้าว ฟ้าวนำฝน <laughs> ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนซี้กันห้ามบ่ได้นะครับ อืม อืม อืมอืม เนื้อมัน ปลาไหลสดๆเนื้อหวานดีเลย ยำให้แหลกๆแล้วก็อื่น รับรองบ่ติดคอบ่ติดปากท้องมาปาก อืม อืม แซ่บปานใส่ซาวะ นี่ขนาดบ่ใส่ซาเด้อ อืม เกลือพอดีเอา ฝนก็เริ่มรู้สึกว่าเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอามาแล้วเสียงหลังคาปอแปกปอแปกโอเคนะครับจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกตาเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ